ห้อง 3.5 คูณ 5 ใช้แอร์กี่ BTU ห้องนอนโดนแดดเช้าค่ะ สนใจแอร์ไดกินแนะนำด้วยค่ะได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินไมล์แนะนำให้นะคะ สนใจเป็นแอร์ไดกินใช่ไหมคะ ตอนนี้ไดกินมีจัดโปรโมชั่นอยู่ 1 รุ่นค่ะ ในรุ่นสบายซีรีส์ซึ่งใกล้หมดเขตแล้วค่ะ หมดเขตสิ้นเดือนนี้ค่ะ หรือว่า 30 กันยายน 2568 นี้ค่ะ คุณซื้อแอร์ไดกินค่ะ ในรุ่นสบายซีรีส์นะคะ รุ่น 09 FTKB 12 FTKB และก็ 15 FTKB คุณจะได้รับเงินคืนผ่าน True Money Wallet ค่ะจำนวน 1,500 บาทค่ะต่อ 1 เครื่องแต่ถ้าเป็นรหัสรุ่น 18 FTKB และ 24 FTKB คุณจะได้รับเงินคืนผ่าน True Money Wallet จำนวน 2,000 บาทต่อ 1 เครื่อง ซึ่งโปรโมชั่นนี้หมดเขตสิ้นเดือนนี้ค่ะ หรือว่า 30 กันยายน 2568 นี้ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้ที่ทางไดกินจัดโปรโมชั่นเนี่ยจะเป็นอินเวอร์เตอร์รุ่นเริ่มต้นของทางแบรนด์ไดกินค่ะ รุ่นนี้จะได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ที่ยังไม่มีดาวค่ะ และที่สำคัญแบรนด์ไดกินเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเสียงเงียบมากๆเลย เงียบแบบเงียบมาก ก็ที่สำคัญราคาไม่แรงด้วยเมื่อหักส่วนลดจากโปรโมชั่นที่ทางแบรนด์ไดกินคืนเนี่ยราคาแบรนด์จีนเลยแต่ว่าคุณได้แบรนด์คุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ซึ่งก็ใกล้หมดเขตแล้วค่ะ แต่ถ้าเน้นประหยัดไฟขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จะแนะนำเป็นรุ่น FTKQ ค่ะ รุ่นนี้ได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 1 ดาวค่ะ แล้วก็มีแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 มาให้ 1 แผ่นค่ะ แต่ว่าในรุ่นสบายที่ทางไดกินจัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้เนี่ย จะไม่มีแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 มาให้ค่ะ แล้วก็ถ้าค่าเถิบมาจากรุ่น FTKQ ประหยัดไฟเบอร์ 5 1 ดาวเนี่ย ก็จะเป็นรุ่น FTKF ค่ะ รุ่นนี้ได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 2 ดาว ประหยัดไฟก็ตามนี้เลยค่ะ รุ่นนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์ตาอัจฉริยะเพิ่มเข้ามาให้ แล้วก็พิเศษต้องเป็นคอยล์ cast ค่ะ คอยล์ cast ที่ทางไดกินเนี่ยใช้ก็เป็นการผสมระหว่าง copper อลูมิเนียมและ zinc ค่ะ ซึ่งผ่านการทดสอบแล้วว่าสามารถคงทนเนี่ยไอเกลือไอทะเล สามารถทนการกัดกร่อนเนี่ยได้ยาวนานถึง 15 ปีไปเลย ด้วยมาตรฐาน ISO ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น FTKQ ประหยัดไฟเบอร์ 5 1 ดาว กับรุ่นสบายซีรีส์รุ่นเริ่มต้นเนี่ย จะใช้เป็นคอยล์ทองแดงค่ะ และ 2 รุ่นสุดท้ายก็จะเป็นรุ่นตัวท็อปกับรองท็อปค่ะของทางแบรนด์ไดกิน ตัวรองท็อปกับตัวท็อปเนี่ยก็จะมี Wi-Fi ค่ะ สามารถสั่งงานผ่านมือถือได้ แล้วก็มีระบบฟอกอากาศด้วย steamer ค่ะ แบบที่เป็นจุดเด่นหน่อยนะคะ แต่ว่าตัวท็อปเนี่ยระบบฟอกอากาศเขานอกจาก steamer อย่างเดียวเนี่ย เขาจะเพิ่ม Active Plasma Ion เข้ามาให้ด้วยค่ะ ช่วยในการแบบกำจัดฝุ่น PM 2.5 ได้ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะคร่าวๆของทางแบรนด์ไดกิน แต่ว่าราคาของแบรนด์ไดกินเนี่ยรุ่นท็อปกับรองท็อปราคาค่อนข้างสูงนิดนึงค่ะ แต่ว่าสูงด้วยคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่นค่ะ ราคาสูงมากค่ะ แต่ว่าสเปคแล้วก็คุณภาพจะดีกว่ารุ่นเริ่มต้นค่ะอ๋อแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีเซ็นเซอร์ตาอัจฉริยะด้วยค่ะ เซ็นเซอร์ตาอัจฉริยะในแอร์ติดผนังมีในทุกรุ่นเลยค่ะ ที่ใช้เป็นคอยล์ cast ค่ะ แต่ประหยัดไฟเบอร์ 5 2 ดาว ไปจนถึงตัวท็อปสุดเลย FTKZ ประหยัดไฟเบอร์ 5 สูงสุดถึง 5 ดาวค่ะ แต่ว่าเซ็นเซอร์ตาอัจฉริยะของตัวท็อปเนี่ยจะล้ำตรงที่ว่ามันสามารถจับได้เลยว่าเราร้อนอยู่หรือเปล่าหรือว่าเราหนาว สมมุติถ้าเราหนาวใช่ไหมคะบานสวิงเนี่ยมันก็จะเบี่ยงไปตรงอื่นค่ะ ถ้าเราร้อนเนี่ยบานสวิงก็จะแบบเบรนมาหาเราค่ะ เพื่อให้แบบร่มเย็นมาหาเราโดยตรงค่ะถือว่าล้ำมากเลยประมาณนี้ค่ะคร่าวๆของทางแบรนด์ไดกินแต่ถ้าต้องการรายละเอียดข้อมูลไดกินรุ่นไหนเพิ่มเติมสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้ที่คลิปนี้เลยค่ะเดี๋ยวแอดมินไมล์ลงรายละเอียดรุ่นนั้นเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ